สวัสดีครับ วันนี้ครับเรามาพบกันในรายการทำการบ้านกับ Trader ครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็มาเริ่มกันที่หุ้นตัวแรกก่อนนะ ในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว AIE AIE ครับ เราจะเห็นว่าวันศุกร์ที่ผ่านมา ไม่ใช่วันศุกร์ เรียกว่า week ที่แล้วดีกว่านะครับ week ที่แล้วเนี่ยนะครับ ราคาปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะเนาะ เห็นว่า จุดต่ำสุดของเขาเนี่ยนะครับอยู่ที่บาท ยี่สิบสอง สตางค์นะครับแต่ที่ราคาปิด week ที่แล้วเนี่ยขึ้นมาปิดที่บาท เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์เลยทีเดียวนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการปรับตัวขึ้นมาร่วม สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสำหรับตัว AIE ซึ่งนะครับเราจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัว AIE ก็เอ้ยราคามันปรับตัวมาตลอดนะครับ แล้วก็เพิ่งเริ่มฟื้นตัวได้นะในวันศุกร์นี้ก็ เออเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีนะนะครับ เพราะที่ผ่านมาจริงๆเราก็เห็นว่าเฮ้ยงบของเขาก็ค่อนข้างที่จะไม่ ไม่ค่อยเรียกว่าไม่ค่อยโอเคแล้วกันนะครับ เห็นว่ามีการขาดทุนมาในช่วง เอ่อ ตอนไตรมาสสามนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ไตรมาสสี่นะครับ และไตรมาสหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสาม แต่ไตรมาสสองเนี่ยเริ่มกลับมามีกำไรแล้วนะครับ ก็อ่ะอย่างน้อยก็เป็นสัญญาณที่ดีขึ้นแล้วกันนะครับ งบเนี่ย อืม ภาพหลักก็เนี่ยจากรูปนะยังเห็นว่าเป็น downtrend อยู่นะครับ แม้ว่าเฮ้ยราคามันจะขึ้นมาได้ก็ตาม ซึ่งถ้าดูจากรูปนี้จะเห็นเลยนะครับว่าตัวของ AIE เนี่ยมีต้านสำคัญอยู่ที่บาท เก้าสิบเก้า สตางค์อ่าก็ขึ้นไปแถวเนี่ยเราเห็นเลยว่าราคาขึ้นไปใกล้บาท เก้าสิบเก้า แล้วก็เริ่มเหมือนย่อๆลงมานะ เออก็ก็เป็นเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะครับ แม้ว่าราจะราคาเนี่ย เริ่มปรับตัวขึ้นมาแล้วก็ตามแต่ผมมองว่ามันปรับขึ้นมา แรงเกินอ่ะนะครับ ก็ ต้องระมัดระวังนะนะครับสำหรับคนที่มีของ นะครับสำหรับตัว AIE นะครับ บาท เจ็ดสิบสี่ เนี่ย ไม่ควรหลุดนะครับ เป็นแนวรับสำคัญเนาะ ถัดไปครับจะเป็นนะจะเป็นในส่วนของ บี เอ็กซ์ บี เอ็กซ์ เนี่ยเอ่อ เราเห็นวีคที่แล้วนะราคาก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะ เออบวกมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกไป ห้า บาทเนาะก็ต้นวีคอยู่ สี่สิบเอ็ด บาทนะครับปิดที่ สี่สิบหก บาทเนาะสำหรับตัวของ บี เอ็กซ์ ซึ่งจุดสำคัญของเขาเนี่ยนะครับในรูปเนี่ยจะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันอยู่ตรง พี พี นะครับคือตรง สี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบ อ่ะอันนี้คือต้านสำคัญของเขาเลยนะสำหรับตัว บี เอ็กซ์ ต้องระมัดระวังนะครับตอนนี้ราคาก็ ปรับตัวขึ้นไปเข้าใกล้ระดับแนวต้าน แล้วเนาะแต่ที่แนวรับล่ะเออเราก็จะเห็นอยู่แถวโซน สี่สิบ บาท เนาะดังนั้นถ้าหากเราเห็นราคาขึ้นไปแถวโซนเนี้ย สี่สิบเจ็ด บาทเมื่อไหร่ก็ อืมระมัดระวังหน่อยนะครับ น่าจะค่อนข้างมีอัพไซด์จำกัดเนาะนะครับในช่วงนี้ ต่อไปครับจะเป็นในส่วนของ ซี ไอ จี ซี ไอ จี เนี่ยเอ่อเราจะเห็นว่าราคาเนี่ย ปรับตัวลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ จากเดิมเนี่ย high ที่มันบาทหนึ่งนะครับ ก็ล่าสุดเนี่ยก็ปิดที่เอ่อยี่สิบเอ็ดสตางค์โอ้โห จากบาทหนึ่งเหลือยี่สิบเอ็ดสตางค์นี่ลงไป ร่วม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งการที่ลงไปมากขนาดนั้นเนี่ยผมว่ามันคงต้องมีสาเหตุแล้วล่ะนะครับ เราเห็นว่าเฮ้ย ที่ผ่านมาเนี่ยงบของเขาก็ค่อนข้างอ่อนแอนะครับ ขาดทุนมาโดยตลอดนะครับ ยกเว้นไตรมาสสอง ล่าสุดเนี่ยนะครับ กลับมามีกำไรได้เป็นครั้งแรก แต่ราคาก็ดูเหมือนจะยังไม่ได้สะท้อนในภาพที่ดีแบบนั้นแบบเฮ้ยราคาชูดขึ้นอะไรก็ไม่เห็น แต่อย่างน้อยเราก็เริ่มเห็นราคาแบบอะไรครับ เราเริ่มเห็นราคามันเริ่มเนี่ยอยู่ในกรอบประมาณสักสิบแปดสตางค์ถึงยี่สิบห้าสตางค์ ก็อยู่ในกรอบนี้นะครับ เริ่มไม่ได้ไปไหนแล้วเนาะ ดังนั้น นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องดูกันต่อไปสำหรับตัวของ ซี ไอ จี คืออะไร คือหนึ่ง เนี่ยเราเห็นต้านที่ยี่สิบห้าตังค์แล้ว ตอนเนี้ยอยู่ยี่สิบเอ็ดตังค์ ดังนั้นถ้าเข้าไปแถวเนี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นเลยคือ risk reward มันแทบจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเลย ซึ่งเข้าไปก็ไม่ได้อะไรอะเนาะ เออ อันนี้ก็ระมัดระวังนะครับ ถ้าไม่มีของแถวนี้ก็ก็คงไม่ใช่จุดเข้าอ่ะ อย่างที่บอกไปนะครับ อาร์ อาร์ เป็นหนึ่งต่อหนึ่ง ส่วน แนวต้านนะครับ ตรงนี้ถ้าเบรกได้ในยี่สิบห้าสตางค์ก็ไปเจอทีสามสิบเจ็ดสตางค์เลย ก็ ค่อนข้างที่จะ มี upside เยอะ ถ้าเบรกตรงยี่สิบห้าสตางค์ขึ้นไปได้นะ อ่า อันนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับตัว ซี ไอ จี ต่อไปครับ มาดูตัว ซี วี กันหน่อย ซี วี นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะ ที่ราคาปรับตัวลงมาเรื่อยๆเลย จากก่อนหน้านั้นเนี่ย โอ้โห อยู่ สี่ บาทกว่าๆล่าสุดเหลือแค่ประมาณบาทเดียวนะครับ บาท สิบเอ็ด สตางค์เท่านั้นนะครับสำหรับตัวของ ซี วี ก็ ลงมาถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ ถ้านับจาก high นี่ก็ ลงมาร่วมเป็น เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะนะสำหรับตัวของ ซี วี ซึ่งถ้ามองในเชิงของเอ่อ พื้นฐานประกอบเนี่ยนะครับ เราก็เห็นตัวงบก็มีการขาดทุนขาดทุนมา สาม quarter ติดเลยนะครับ ตั้งแต่ quarter สี่ ปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็ขาดทุนมาตลอดนะครับ เพราะงั้นก็อันนี้แหละเป็นสาเหตุที่ว่าเฮ้ยทำไมราคาถึงปรับตัวลงมาเนาะนะครับ แล้วก็เราก็ยังเห็นว่าราคายังคงทำ new low ต่อเนื่องนะครับ ซึ่ง จากที่ทุกท่านทราบกันอยู่แล้วอะนะครับ ว่าถ้าราคาทำ new low มันก็คือ downtrend นะครับ เพราะเป็น downtrend มันก็ไม่มีสาเหตุอะไรที่แบบเฮ้ย เราจะต้องเข้าไปซื้อหุ้นอะไรแบบนี้เนาะเออ ดังนั้นก็ระมัดระวังนะครับในการเทรดตัวของ ซี วี หน่อยละกันนะครับ G Able นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยนะครับ ราคาก็ปรับตัวลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ จากเดิมเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดบาทหกสิบ สตางค์ ก็ล่าสุดเนี่ยปิดขึ้นมาที่ สี่บาทเก้าสิบหก สตางค์ แต่จริงอยู่นะครับอย่างที่บอกไปปรับตัวมาเรื่อยๆ แต่ใน week ล่าสุดนี้ก็บวกมาร่วม สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ จาก low เนี่ยนะครับที่ สี่บาทสี่สิบหก ปิด week เกือบเกือบห้าบาทอะนะครับ ก็เอ้ยขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้ ซึ่งเอ่อเราก็เห็นนะว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยที่ผ่านมาก็ค่อนข้างที่จะมีกำไรอยู่นะครับ มีกำไรอยู่นะครับ แต่ก็ net profit เนี่ยมันก็อาจจะ drop ลงมาเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้านั้นนะเนาะ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ก็เป็นจุดที่น่าสังเกตเนาะ ถ้าดูเชิงของ consensus เองเนี่ย เขาก็ยัง recommend buy นะ อยู่ที่ เก้า บาท โอ้โห แต่มีโค้ชแค่เจ้าเดียวนะครับ เพราะงั้นก็อาจจะดูอะไรมากไม่ได้เนาะ มีคนให้ target price อยู่ เก้า บาทนะครับ หนึ่งเจ้านะ ซึ่งไกลมาก <laughs> ไกลมากจากราคาปัจจุบันน่ะเนาะ แต่ที่ถ้ามองในเชิงของแบบ เอ่อ พี อี ล่ะ พวก พี อี แถวนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะ ก็ สิบสอง เท่านะครับ ก็ ก็เรียกว่าค่อนข้างถูกกว่าเซ็ตนะ เซ็ตตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า เท่าเนาะ อืม ดังนั้นนะครับ ก็ภาพโดยรวมก็ถือว่าก็เริ่มดูดีขึ้น จากราคาที่ปรับตัวขึ้นมา และหากนะ หากเนี่ย ถ้าดูในรูปนี้นะ เราเห็น เห็นอะไร เห็นแนวต้านสำคัญอยู่ที่ ห้า บาท โดยนะครับ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าใครใช้ตัวของ อ่า Pivot Point นะ จะรู้กันอยู่แล้วว่า หากราคาขึ้นไปยืนเหนือจุด พี พี เนี่ย หรือไอ้จุด ห้า บาทเมื่อไหร่เนี่ย มันจะเป็นตัวที่บ่งชี้ถึง up trend อ่า ถ้าผ่าน ห้า บาทได้นี่ เฮ้ย ตัวของหุ้นตัวนี้เนี่ย มีโอกาสที่จะเป็น up trend นะครับ และมีต้านถัดไปเนี่ยอยู่ที่ ห้าบาทยี่สิบ กับ ห้าบาทสี่สิบสี่ สตางค์นะครับ ตาม อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ ต่อไปมาดูตัวของแจ๊สกันหน่อย สำหรับตัวของแจ๊สเนี่ย เอ่อ เห็นว่าขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ จริงๆก็ไม่ได้เป็นการขึ้นมาค่อนข้างเยอะไปใน week เดียวนะ ก็ขึ้นมาตั้งแต่ สองสาม week ที่ผ่าน สี่ห้า week แล้วล่ะนะครับ ก็ขึ้นมาจากโซนบาทต้นๆอ่ะ ตอนนี้มา สอง บาทแล้ว สองบาทสี่สตางค์ ก็ปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีสำหรับแจ๊สนะเนาะ ก็มีข่าวที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับแจ๊สในช่วงนี้เหมือนกัน ตัว business ของเขาจริงๆแล้วก็ต้องยอมรับนะว่ายังขาดทุนอยู่ต่อเนื่องนะครับ ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะถ้ามันยังขาดทุนแบบนี้จริงๆก็ ไม่ควรที่จะขึ้นมาได้แรงมากนะ <laughs> ว่าตามตรง บวกกับถ้าดูในรูปเนี่ยจะเห็นแนวต้านถัดไปเนี่ยก็อยู่สักสองบาทยี่สิบอะนะครับที่ผ่านมาก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วก็มอง upside ค่อนข้างที่จำกัดนะเออสำหรับตัวของ JAS ระวังต้านสองบาทสิบแปด กับสองบาทสามสิบหกนะครับ ที่แนวรับเนี่ยก็อยู่ที่บาทเก้าสิบหกกับบาทเจ็ดสิบสี่จริงอยู่เป็น uptrend แต่มันขึ้นมาถึงระดับ อาร์ สาม แล้วนะครับก็คือ อยู่ในโซนที่สูงมากนะครับระมัดระวังหน่อย ต่อไปครับมาดูในส่วนของ King Gen เนาะ เราจะเห็นว่าราคาเนี่ย นะ ก็ที่ผ่านมาอยู่ในกรอบแบบนี้ แต่วีคล่าสุดก็เบรกขึ้นมาเบรกกรอบตรง บาทสิบสี่บาทสิบห้าสตางค์ขึ้นมาได้เนี่ย ก็อ่ะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับการที่เบรกกรอบเนี่ย หมายถึงเฮ้ยมันเลือกมันเลือกเทรนนะ เลือกเทรนจากเดิมที่เป็น sideway เนี่ยเริ่มเลือกออกมาว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลัง กลับมาเป็นตัวของ uptrend อีกครั้งหนึ่งซึ่งพอกลับเป็น uptrend อีกครั้งหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เราอยากรู้ถัดไปคือแนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะเออเราก็จะเห็นนะครับว่าเอ่อจุดที่มัน ลากลงมาแท่งแรกเนี่ยจุดลากลงมาแท่งแรกยาวๆเนี่ยนะครับก็ประมาณสักบาทห้าสิบ อ่าดังนั้นเนี่ยเราเห็นว่า upside ก็มีเห็นอยู่ประมาณสักจากบาทสามสิบเจ็ดเนี่ยไปบาทห้าสิบ ผ่านได้ก็ไปเจอแถวจุด พี พี คือบาทเจ็ดสิบเอ็ดอ่าเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดนี่แหละแถวนั้นแหละนะครับก็ มองว่ายังมี upside อยู่พอสมควรนะผมมองว่าเออตัวนี้ก็น่าสนใจดีนะครับแนวรับอยู่ที่บาทยี่สิบเจ็ด กับบาทสิบเจ็ดสตางค์ ต่อไปครับเป็น เค เจ แอล สำหรับตัว เค เจ แอล เนี่ยเอ่อเราเห็นว่าที่ผ่านมานะครับราคาโหขึ้นแบบขึ้นแรงมาก จากเจ็ดบาทขึ้นไป เกือบยี่สิบบาท เสร็จแล้วก็ย่อลงมาเก้าบาทนะครับแต่พอย่อมาเก้าบาทอ่าไม่ใช่เก้าบาทย่อมาแถวแปดบาทแปดบาทยืน พักหนึ่งแล้วก็อ่ะเริ่มฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับล่าสุดก็ปิดที่เก้าบาทสี่สิบสตางค์เนาะ ดังนั้นนี่โดยภาพรวมสำหรับ เค เจ แอล เนี่ยก็เริ่มเริ่มดูดีขึ้นนะครับเริ่มมีสัญญาณที่แบบเออเรียกว่าดูดีขึ้นเนาะเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้านั้น ที่เฮ้ย เราเห็นว่า โหลงมาแรงมากนะครับแล้วก็เนี่ยมาไซด์เวย์อยู่ตรงเนี้ย อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วแต่ขึ้นมาแล้วก็ ไม่ได้หมายความว่าแบบขึ้นแล้วขึ้นเลยนะตอนนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าแบบมันเริ่มติดอะ ติดตรงเก้าบาทห้าสิบห้า เก้าบาทหกสิบนี่แหละนะครับไม่ผ่าน เนาะ ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะผ่านตรงเก้าบาทห้าสิบห้าได้ไหม ถ้ายังไม่สามารถผ่านได้นี่ก็อาจจะไปเจอกันอีกทีหนึ่งเก้าบาทสิบและก็โซนเดิมๆนะครับอยู่ในกรอบแปดบาทยี่สิบห้าถึงเก้าบาทสิบ เนาะแต่ถ้าผ่านได้ก็ไปเจอแนวต้านอีกทีหนึ่งที่สิบบาทยี่สิบสตางค์ นะครับสำหรับตรง เค จี แอล ถัดไปครับมาดู Rabbit ครับ Rabbit Prefer Stock นะเออตัวนี้เห็นว่าวีคที่แล้วนี่ขึ้นมาค่อนข้างแรงขึ้นมาแรงมากนะครับ ในวันศุกร์เนาะ ล่าสุดก็ปิดที่ เจ็ดสิบสาม สตางค์ เอ่อซึ่งถ้าเราดูจากรูปเนี่ย เนาะ แนวต้านนะครับก็เนี่ยอยู่ตรง เจ็ดสิบแปด สตางค์พอดีเลย ขึ้นไปแล้วติด ถ้าไม่สามารถผ่าน เจ็ดสิบแปด สตางค์ได้ต้องระมัดระวังหน่อยละนะมันก็จะกลับมาอยู่ในกรอบเดิมแบบเนี้ย ห้าสิบเก้าถึงเจ็ดสิบสาม สตางค์แต่ถ้าผ่านได้ก็จะเห็นต้านถัดไปครับอยู่แถวๆโซนบาทหนึ่งบาทหกสตางค์นะครับตามรูปนี้เลย เนาะ ถัดไปครับเป็นในส่วนของ อาร์ พี ซี สำหรับหุ้น อาร์ พี ซี เนี่ยเห็นว่าราคามันปรับตัวลงมาเรื่อยๆเลยนะนะครับในช่วงที่ผ่านมา แต่นะครับล่าสุดเนี่ยก็เริ่มฟื้นตัวนะครับวีคที่แล้วก็ขึ้นมาปิดที่ เจ็ดสิบสี่ สตางค์ อาร์ เอส ไอ เองก็เริ่มปรับตัวขึ้นมานะครับเรื่อยๆนะครับเข้าหา ต้านที่ ห้าสิบ เนาะถ้าดูตรง Regression Trend ล่ะอ่ะ ก็ขึ้นมาขึ้นมาเคยแตะ สอง เอส ดี แล้วด้วยนะครับแล้วเหมือนจะย่อ ลงมาปิดแถวระดับ หนึ่ง เอส ดี ซึ่งถ้าดูจากอดีตเนี่ยเห็นว่า พอขึ้นมาแตะแถวระดับ สอง เอส ดี ทีไรอ่ะ มันชักไงครับฟุบฟุบมักลงนะ <laughs> มักลงที่ผ่านมามักลง เนาะ ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับรอบนี้มันก็ลงจริงแล้วก็ลงมาปิดแถวระดับ หนึ่ง เอส ดี เลยนะครับแล้ววีคหน้านี่ก็ ต้องระมัดระวัง นะครับต้องระมัดระวังแล้ว แต่ที่ถ้ามาดูภาพ Time Frame Day เนี่ยเออเราก็ชัดเจนเลยเนาะว่าแบบ เบรกได้แต่เบรกได้เสร็จก็ไม่ได้จะขึ้นต่อสักทีเดียวเริ่มย่อลงมาถอยลงมานะครับก็ถ้าดูแนวรับเนี่ยก็เห็นอยู่แถวๆโซนหกสิบหกสตางค์กับเจ็ดสิบสตางค์ เนาะสำหรับตัว อาร์ พี ซี เอส ซี จี พี สำหรับ เอส ซี จี พี เนี่ยถ้าดูจาก Consensus นะครับเขาให้ target ล่าสุดที่ สี่สิบหกบาท ห้าสิบ สตางค์มีคน cover ทั้งหมดอยู่ สิบห้า เจ้านะครับมีคน recommend sell อยู่เจ้าหนึ่งเออ ซึ่งที่ผ่านมาราคาก็ลงมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ จากโซนแบบเกือบเกือบเจ็ดสิบบาทนะตอนนี้เหลือมาสักสี่สิบบาทเท่านั้นอะนะครับแต่เราก็เริ่มเห็นภาพของการฟื้นตัวแล้ว สำหรับตัวของ เอส ซี จี พี เนาะบวกกับราคาเนี่ยที่เริ่มกลับขึ้นมายืนยืนนะใช้ว่ายืนยืนแถวระดับ เอส สอง นะครับก็ต้องดูอีกทีหนึ่งอะครับว่ายืนได้ไหมถ้ายืนได้เนี่ย ก็ต้านถัดไปถึงแถวโซนสี่สิบเอ็ดบาทผ่านไปได้ไปเจออีกทีหนึ่งแถวสี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะครับขณะที่ในส่วนของภาพ Time Frame Day ล่ะ ภาพ Time Frame Day เนี่ยเอ่อเราจะเห็นอยู่แถวโซนเนี้ยเนี่ย เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับแถวโซนสี่สิบบาท ผ่านได้ไหมนะครับก็ต้องไปลุ้นกันเนาะแนวรับก็สามสิบแปด ห้าสิบกับสามสิบหกบาท ต่อไปครับเป็นในส่วนของ SJWD SJWD เนี่ย เอ่อ เราเห็นว่าที่ผ่านมาราคาปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะ จากก่อนหน้านั้นเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองบาทสี่สิบ สตางค์นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ สิบสี่บาทยี่สิบ สตางค์เท่านั้น ก็เอ่อเรียกได้ว่าเป็นการปรับตัวลงมาร่วม สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้านั้นเนาะ ซึ่งล่าสุดเนี่ย อาร์ เอส ไอ ก็อยู่แถวๆระดับ สามสิบ แล้วก็ทำสัญญาณ โอโซ อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าดูจากอดีตเนี่ย จุดที่น่าสนใจของ SJWD นะ คือ อะไรครับ รอบก่อนเนี่ยนะครับ เวลาที่มันมาแตะลบสอง เอส ดี เนี่ย เนี่ย เสร็จแล้วพุ่ง รอบนี้ก็ลงมาแตะลบสอง เอส ดี แล้วนะ อ่า ก็ดูเป็น แบบเป็นไงดีอะดูมีความหวังแล้วกัน <laughs> ฉันก็ดูมีความหวังนะครับ หวังว่าเอ๊ะจะเป็นแบบรอบก่อนไหมนะจะพุ่งขึ้นไหม ถ้าเราเริ่มเห็นแบบการฟื้นตัวขึ้นแบบรอบก่อนอย่างเงี้ย เออ น่าสนใจนะครับ น่าสนใจว่าแบบมันมีโอกาสเหมือนกันนะ ที่ จะฟื้นนะครับ เข้าหาต้านที่อาจจะสัก สิบหกบาทเจ็ดสิบ สตางค์ สิบแปดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ อะไรแบบเนี้ยนะครับ ถัดไปครับเป็นตัวของ เอส พี เอ สำหรับตัว เอส พี เอ เนี่ย เอ่อ เราเห็นว่าเป็น uptrend มาโดยตลอดเนาะ เป็น uptrend มาโดยตลอด แนวต้านก่อนนั้นเนี่ยเคยอยู่ที่ สิบสองบาทยี่สิบ นะ ซึ่งตอนนี้ก็เบรกมาได้แล้ว ก็ชัดเจนนะครับ เบรก เบรกต้านเดิมทำ new high นะครับ ก็พยายามทำ new high ต่อนะครับ เข้าหาต้านที่ สิบสี่ บาทนะ ตรง อาร์ หนึ่ง เนี่ย ก็ดูเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ แล้วจริงๆ ระหว่างทางอาจจะมีตรง สิบสามบาทสี่สิบ สตางค์ด้วยตรง เอส หนึ่ง เอส หนึ่ง ของ Regression Trend นะครับสำหรับ เอส พี เอ น่าสนใจเนาะ ถัดไปครับเป็นทิพยะ ทิพยะโฮลดิ้งเนี่ยก็โดยภาพรวมก็หุ้นประกันนะเนาะ หุ้นประกันในช่วงนี้ก็ยังไม่ไปไหนนะครับ ยังทรงๆ เนี่ยทรงๆ เหนื่อยๆนะครับ ราคาลงมาแล้วก็เนี่ยเริ่มฟื้นมานิดเล็กน้อยเนาะ ถ้าดูในภาพ day เนี่ยอาจจะเห็นการฟื้นมาเล็กน้อย แต่ผมก็ยังมองว่าแบบคงไม่ได้ไปไหนหรอกนะ เนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วว่าแบบ ติดต้านที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เหมือนจะย่อๆลงมา ผมก็คงมองว่าแบบเอออาจจะย่อมาหาแนวรับไหมตรงสามเนี่ย สามสิบแปดจุดเจ็ดห้า หรือตรง สามสิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยนะครับ เป็นแนวรับของเขา แนวต้านเป็น สิบสองจุดสองห้า นะครับสำหรับทิพยะ ถัดไปเป็นตัวของ ทู นะแล้วเป็นตัวสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ ทู เนี่ย เอ่อเราเห็นว่าที่ผ่านมาขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ จากการมีข่าวเนาะ เอ่อควบกับ ดี แท็ก เสร็จแล้วก็ไหลลงมา ไหลลงมาระดับหนึ่งแล้วก็ค่อยๆฟื้น ค่อยๆฟื้น แต่ท้ายที่สุดเนี่ยยังไงที่ผ่านมาราคาก็ยังไม่ผ่าน เจ็ดบาทยี่สิบสตางค์สักที เพราะงั้นตรงเนี้ยเป็นต้านสำคัญมากสำหรับ ทู นะครับ ถ้าผ่านได้นี่โอ้โหผมว่า น่าจะแบบต้านอีกทีนึงอ่ะ เจ็ดบาทหกสิบห้า กับ แปดบาทเจ็ดสิบ เลยนะครับ เพราะงั้นก็ มาลุ้นกันตรงแถว เจ็ดบาทยี่สิบ เนี่ยให้ผ่านให้ได้นะครับ ถ้ายังผ่านไม่ได้ก็คงไม่ไปไหนแหละ ผมว่าก็คงอยู่ในกรอบเนี้ย หกจุดสี่ห้า นะครับ ห้าจุดเก้าห้า หรือ หก บาทนั่นแหละนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับที่ ลูกเพจถามเข้ามานะครับ หุ้นแต่ละตัวที่ลูกเพจถามเข้ามาเนาะ วันนี้ครับก่อนจากกันไปนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ แล้วก็ให้กับทีมงานในช่อง Stock Collection ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ